สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ปะกับช่องกิ๋นกับแอ่วแหมแล้วนะครับ กะวันนี้ผมก็มียำสไบนางเนาะ อ่า ผมก็ยำมาละ ครับ เดี๋ยวผม นี่ ยำสไบนางนะครับ นี่ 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 อืม โอ้ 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 ล่น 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 น้ำมันล่น นี่นะครับ อืม ก็นี่นะครับ เป๋นยำสไบนางเนาะ ตี้ผมเยียะนะครับ นี่นะครับ มันล่นนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ มากิ๋นกั๋นเลยครับผม เดี๋ยวกิ๋นสักเป๊กนะครับ ก่อนกิ๋นต้องสักเป๊กก่อน เนี่ยแหละ <laughs> กำนะครับ กำเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเอากับข้าวกับป๋ามากิ๋นตวยกั๋นนะครับ นี่นะครับ ก่อนกิ๋นต้องสักเป๊กก่อน อ่า อันเดี๋ยวมันจะบ่ลำนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม จอก อืม อืม โอ้ สุดยอดครับผม โอ้โห แมวก็กวนครับ แมวน้อย นะครับ หยอกเลยครับผม อืม กรุบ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 ครับ สุดยอด กรุบกรุบ อืม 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 นี่ผมก็ต้มไข่ครับ ต้มไข่กับเนาะนี่นะครับ กับสไบนางเลยอืม อืม ต้มไข่กินกับสไบนาง อืม นี่ครับเอาไปพี่น้องนี่ อืม เหมาะครับอืม เข้ากันเฉย <laughs> อืม อืมใจมือเลยครับอืม อืม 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 ยำสไบนางแซ่บๆครับผม เหมาะ <laughs> อืม อืม ผมก็เอาถั่วตำใส่ตัวนะครับเนาะเหมือนเขาเรียกตำส้มครับ ถ้าเอาถั่วตำใส่ตัวมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบ อืม อืม สุดยอดครับผมอืม อืม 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 ไข่ต้มแซ่บๆครับนี่ครับ อืม อืม เหมาะครับผมเหมาะเหมาะอืม สไปนาง อืม เหมาะครับ อืม ผักกาดผักกาดกวางตุ้ง <laughs> อืม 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 เหมาะครับผม อืม อืม นี่ครับ สุดยอด ไป อืม อืม ต่อครับ อืม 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 ไปครับ อืม อืม กรึบกรึบกรึบ อืม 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 ไข่ต้มครับ อืม อืม โอ้อันนี้อันใหญ่ครับ อันนี้อันใหญ่ ผมลืมซอยครับเนี่ย <laughs> ลืมซอยครับ อืม อืม นี่ครับ โอ้ อันใหญ่ครับ อืม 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 เหมาะครับ อืม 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 สุดยอดครับ อืม เดี๋ยวผมเอาอย่างสักเป๊กก่อนเนาะ สักเป๊กครับเดี๋ยว อืม มา มา จนครับผมไม่น้องเออรวยครับไม่น้องรวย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 ติ้งติ้ง <laughs> อืม อ่า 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 นั่นผมหยอกไปซีเป๊กปัด รับครับ แหงแกครับ กินไปสองเป๊กโอ้ สุดยอดครับ เนี่ยผม ไปแล้วครับ อืม แบบแซ่บครับ ผมใส่น้ำตาลนิดเดียว เพราะผมไม่ค่อยใส่น้ำตาลเยอะ ผมจะเน้นเน้น ไปทางเผ็ดกับเปรี้ยวครับ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็มแต่เค็มนิดหน่อยนะ อืม อืม โอ้ย ครับ ตักโซด ไข่ต้มอ่า นี่ครับ โอ้โห อืม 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 กรึบกรึบกรึบครับ แม่ อืม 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 ครับ อืม สุดยอดครับผมสุดยอดมาก อืม นี่ครับผม ไป อือหือ อืมสุดยอดครับอือหือ ไม่มีใครเท่าเลย <laughs> อือหือ อืม อืม เหมาะครับผม เหมาะเลย อืม อืม นี่ครับ ไป อืม สุดยอดครับ อืม วันนี้มีข้าวนึ่งนะครับเนาะ นี่กินเพียวๆกินกับกับพอแล้วครับ <laughs> พี่น้องไปแปลง ไปพี่น้องไปแปลง เป็นกับแก้มด้วยนะครับ กับแก้มเหล้า อืม อืม ก็หมุนหมุนหมุน โอ้ตกแล้วครับ อืม ไอ้เก้าเอ้ยเก้าอะ นี่ครับไอ้อะไรวะ ต้นออนนี่ก็ เหลือตั้งแต่วันนั้นนะครับ มันกับแบบมาเหี่ยวมาอย่างสักอย่างนะ มันก็ยัง เขียวอยู่ครับ สุดยอดครับผม ครับ อืม สุดยอดครับ แซ่บ แซ่บแบบมันมีไข่เท่าเลยครับ <laughs> ไข่ต้ม เม๊าะๆครับผม อืม อืม โอ้ เหงื่อไหลครับ เผ็ดจนเหงื่อไหลอืม พริกกี่เม็ดมั้งผมได้นับนะ อืม นี่ครับ นี่ครับอืม เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อน แหมเป็ดอืม เหงื่อไหลครับ แหมเป็ดครับ โอ้โห นี่ครับ น้ำใสใจจริงโอ้โห รวยครับรวยรวยครับปอมแม่พี่น้องนี่ติ้งติ้ง หนึ่งสองสาม ไป อืม อ๋อ เกือบต้น นี่ครับ อืม โห เออ อย่างแรง เฮงขนาดครับ หน้าผมแดงหมด อืม อืม โอ้โห ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ผมก็ยำสไบนางนะครับ มากิ๋นหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดครับ ป้อแม่ปี้น้อง ยำสไบนางใส่ไข่ต้ม ก็คือเอาไข่ต้มมาแกมนะครับ ก็ถือว่าอร่อยครับผม ก็ผมเห็นเปิ้นกิ๋นก็ เออ เนาะ ก็เฮาก็อยากกิ๋น เฮาก็เลยลองทำดูครับ ก็ผมก็บ่ค่อยทำของกิ๋นแบบจ๋างเต้าใดนะครับเนาะ ก็หัดๆ ลองๆ ไปครับ <laughs> ก็ป้อแม่ปี้น้องก็ลองเอาไปทำเป๋นกับแกล้มกับข้าวได้นะครับเนาะ ก็คือว่าอร่อยครับผม ตำ ตำสไบนาง บ่ใจ้ยำ ผม ตำสไบนางนะครับเนาะ ก็ ผมก็ขอบคุณนะครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ติดตามรับชมผมเนาะ ผมก็ขอบคุณจ๊าดนักครับผม ขอบคุณมากครับผม ตี้ติดตามรับชมผมเนาะ ก็ขอขอบคุณตี้ไปกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทั้งเพจ ทั้งเฟซ ทั้งยูทูบนะครับเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมได้ทำคลิปกิ๋น ทำคลิป เดี๋ยวผมจะทำคลิปแอ่วด้วยครับเนาะ ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมได้ทำคลิปดีๆ ออกมาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ดูนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะมีเมนูหยังก็ขอป้อแม่ปี้น้องติดตามนะครับ แต่ก็เอาเมนูตี้แซ่บๆ ลำๆ เอามาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับเนาะ ครับผม ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม สุดยอด